สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ และชาวตำบลใกล้เคียง ผมรองนายกสุทนกันคอยขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องมากราบไหว้ขอพร หลวงปู่ทวด หลวงปู่โตพรหมรังสี แล้วก็ขอพร หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อปาน และพระฤาษีทั้งเก้า และมากราบขอพรแม่นาค แล้วก็ไปขอพร ไอ้ไข่ มหาเศรษฐีของวัดศรีวลีน้อย กราบหลวงพ่อเสือ หลวงพ่อหมอ และขอพรท้าวเวสสุวรรณ พอเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดน้ำ2 วันชายน้ำดูพิพิธภัณฑ์ของวัดศรีวลีน้อย ขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมบุญร่วมชม บารมีของพระครูประหลัดสุวัฒนกวีคุณเจ้าวาดวัดศรีวลีน้อย ที่ได้สร้าง ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ประชาชนกราบไหว้ เป็นที่เคารพยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็มาได้เลยตลาดน้ำ มีเปิดตั้งแต่เช้ายันเย็น และเชิญมา ร่วมงานประจำปีของวัดศรีวลีน้อย 7-8-9 กุมภา 2568 วันที่ 7 ชมลิเกคณะสองเทพบุตรสุดที่รัก วันที่ 8 ชมยูกิไหทองคำ วันที่ 9 ชมลำไยไหทองคำ และจับรางวัลผ้าป่ากองละ 200 เวลา 3 ทุ่ม ผ้าป่ากองละ 200 เขียนชื่อพร้อมเบอร์โทร ซื้อ 10 กอง รับหลวงพ่อโตพรหมรังสีหน้าตักกว้าง 5 นิ้ว 1 องค์ รางวัลที่ 1 ก็มีทองหนัก 1 บาท มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าอีก 5 คัน และของรางวัลพัดลมทีวีตู้เย็นและของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมงานประจำปีของวัดศรีวลีน้อย 7-8-9 กุมภาขอเชิญทุกท่านนะครับ
พระธรรมเด่นดี วัดศรีวรีน้อยสมุทรปราการ หลวงปู่ทวดสูงใหญ่ตระการ หลวงพ่อเสือคุ้มภัยยืนยง แดนบุญหนุนนำด้วยพระธรรม สูงส่ง หลวงพ่อชิมสร้างไว้ยืนยง ดำรงพระพุทธศาสนา ศักดิ์สิทธิ์ดังไกล ชาวไทยต่างชาตินับถือ จัดงานทุกครั้งระบือ เลื่องชื่อผู้คนศรัทธา อำเภอบางเสาธง มั่นคงองค์พระศาสดา 62 ไร่ 89 ตารางวา หลวงพ่อหมออำนวยอวยชัย ตั้งจิตอธิษฐาน บนบานสัมฤทธิ์ผลแน่นอน ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร พันผ่อนดับทุกข์ทางใจ